สวัสดีครับ Tamago ครับ คลิป Yu-Gi-Oh วันนี้เนี่ยเราก็จะมาส่องเอฟเฟกต์การ์ดใหม่กันอีกแล้ว ซึ่งการ์ดใหม่พวกนี้เนี่ยจะอยู่ในแพ็ก Supreme Darkness ที่จะวางจำหน่ายใน Format โอ ซี จี เร็วๆเนี่ยเนาะน่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบหก เอ่อแล้ววันนี้มันมีอะไรให้เราดูบ้าง มันก็จะมีกับดักของ Six Samurai ใบเนี่ยเนาะเอ่อแล้วก็ของเสริม Gladiator Beast ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ใบเอ่อแล้วก็ของเสริม Arcana Force อีก ห้า ใบเช่นเดียวกันครับ แล้วก็จะมีการ์ดที่ทำมาฉลองธีมฮาโลวีนของปีนี้ด้วยทั้งหมด สาม ใบ อืมซึ่ง สาม ใบนี้เนี่ยเอ่อคนเล่น MasterDuel อ่ะกำลังจะได้เล่นในตอนปลายเดือนนี้ด้วยครับ เฉพาะ สาม ใบนี้นะ ส่วนไอ้ที่เหลือเนี่ยเอ่อเราจะต้องรอกันต่อไปเนาะสำหรับคนที่เล่น MasterDuel อืมก็รอไปประมาณ หก เดือน หนึ่ง ปีอะไรก็ว่าไป ให้คนเล่น โอ ซี จี เขาได้เล่นก่อนแบบนั้นเนาะอ่าโอเค เดี๋ยวก็มาดูกันว่าการ์ดใหม่พวกนี้เนี่ยมันทำอะไรกันได้บ้าง มาดูใบแรกกันเนาะ อันนี้เป็น normal trap card ของ Six Samurai ที่มีชื่อว่า Six Strike True Legendary Crusher Six Step Impact อีกชื่อหนึ่งนะ ก็คือ Six Strike Legendary Lords Six Tuple Impact <laughs> ชื่อโคตรยาวเลย อันนี้มันบอกว่า เอฟเฟกต์หนึ่งและสองของการ์ดชื่อเนี่ย จะเป็น Hard Once per Turn อืม เอฟเฟกต์หนึ่งเขียนว่าไอ้ถ้าเกิดว่าคุณ control ไอ้สามหรือมากกว่า Six Samurai Synchro Monster ที่ชื่อต่างกัน คุณสามารถทำลายการ์ดทุกใบที่ฝั่งตรงข้าม control ได้ อ่า แล้วก็มีวงเล็บว่าไอ้จำนวนที่ต้องการเนี่ย จะลดลง หนึ่ง ต่อไอ้จำนวน Bushido Counter ที่คุณ control อยู่ หก เม็ด อ่า ก็คือตอนแรกต้องการ สาม เนาะ แล้วคุณมี Bushido Counter หก เม็ด มันก็จะลดจาก สาม เหลือ สอง ถ้ามี สิบสอง เม็ดก็ลดลงไปอีกเหลือ หนึ่ง แบบนั้นนะเนาะ เออก็ค่อนข้างดีครับกับไอ้เอฟเฟกที่ระเบิดบอร์ดได้เนี่ยเนาะอ่าแล้วแบบไอ้ Bushido Counter เนี่ยสำหรับตัว Six Samurai มันก็ไม่น่าจะปั๊มยากขนาดนั้นด้วยเออน่าจะไอหาประโยชน์จากมันได้ได้ไม่ยากเนาะเออแล้วก็เอฟเฟกสองเขียนว่าถ้าการ์ดใบนี้ที่เซตอยู่เนี่ยถูกทำลายหรือว่าโดน banish ด้วยเอ่อ activate effect ของการ์ดของฝั่งตรงข้ามเนี่ยอ่าคุณสามารถที่จะ special summon Six Samurai เอ่อ monster หรือว่า Chi End Effect Monster จากใน deck หรือว่าใน Extra Deck ออกมาได้ หนึ่ง ตัว อืม อันนี้ก็ดีครับ แต่ว่าต้องรอให้อีกฝั่งมันยิงอะเนาะเอ่อก็แอบช้าอยู่เอ่อแต่โดดชีเอ็นได้โดดมอน Extra Deck ได้นี่ก็ก็ดีอะครับ เป็นเอฟเฟกที่โอเคเนาะทีนี้คือต้องมาดูกันแล้วว่าแบบมันสามารถจะ search หาใบนี้ได้ไหม มันน่าจะมีตัว search อยู่เนาะไอ้ search spell trap ของไอ้ตัว Six Samurai เนี่ยทั้งการ์ดใหม่แล้วก็การ์ดเก่าอะถ้าผมจำไม่ผิดนะเออถ้าเกิดว่าสามารถหามันมาได้ง่ายเออแล้วก็ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็หามาใช้ได้ทุกรอบแบบนั้นนะเออก็น่าจะ เอามาใช้งานได้ดีเนาะน่าจะได้ C Play มั้ง เอ่อก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะแล้วก็มาดูการ์ดใหม่ของ Gladiator Beast กัน ใบแรกมีชื่อว่า Magister ตัวนี้เป็นเลเวลสามธาตุดินเป็น Beast เป็น Effect Monster พลังโจมตี พันสองร้อย แล้วก็ Defense สองพัน Effect หนึ่งและสองของการ์ดชื่อนี้จะเป็น Hard Once per Turn Effect หนึ่งเขียนว่าคุณสามารถโชว์การ์ดใบนี้และโชว์ Gladiator Beast Monster จากบนมือคุณ แล้วก็ special พวกมันทั้งคู่ได้ ไอ้คำว่า Gladiator Beast เนี่ย ถ้าเกิดว่าเห็นผมชะงักเวลาอ่านคำเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจนะ คือเวลาอ่านมาไวๆเนี่ย เอ่อลิ้นมันจะพันกันได้อะเนาะเวลามาเจอคำนี้ ก็เลยแบบต้องชะลอเวลาอ่านมัน โอเค หลังจากนี้เนี่ยผมจะขอเรียกแบบย่อๆแล้วกันเนาะกับไอ้คำนี้ เรียกเป็น Glad Beast เออมันจะได้อ่านผ่านได้แบบง่ายๆ สะดวกสะดวกหน่อย โอเค กลับมาที่เอฟเฟกต์แรกไอเอฟเฟกต์อันนี้เนี่ยก็คือโชว์ตัวเอง โชว์เพื่อนแล้วก็ special ทีเดียว สอง ตัวจากบนมือเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับ ได้ body ทีเดียว สอง ตัวเลย แต่ว่ามือมันจะลบสอง แต่ก็คงไม่เป็นปัญหาขนาดนั้นมั้ง เออกับไอตัว deck นี้ แล้วก็ไอ้ถ้าเกิดว่าตัวมันได้ special จากเอฟเฟกของ Glad Beast Monster คุณสามารถจะ search Gladiator Spell Trap จากไอ deck ของคุณขึ้นมือได้ อืม Gladiator Spell Trap เนาะ มันก็จะมีใบหนึ่งที่เป็นกับดักเคาน์เตอร์ไอ้ใบเนี่ยเนาะ War Chariot เนี่ย ที่บอกว่าถ้าเกิดว่ามีเอฟเฟกของ Monster ทำการ activate ในตอนที่คุณ control face up Glad Beast Monster อยู่ คุณสามารถ negate activation แล้วก็ทำลายทิ้งได้ อืม ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับ อ่า แล้วก็เอฟเฟกสามเขียนว่า เอ่ออะไรนะ ในตอนจบ Battle Phase อ่า ใน turn ที่การ์ดใบนี้ได้ Battle อ่ะ อ่า คุณสามารถจะ return ไอ้ใบนี้กลับเข้า deck แล้วก็ special Glad Beast Monster จากใน deck ออกมาได้ ยกเว้นตัวมันเองเนาะ อืม จบ Battle Phase ที่การ์ดใบนี้ Battle แล้วก็เด้งตัวเองกลับ deck แล้วก็ special เพื่อนออกมาเนาะ ถือว่าโอเคครับ ก็คือเอ่อ special เพื่อนมาแล้วก็เอาเพื่อนมาเล่นต่ออะไรแบบนั้นนะเนาะ อ่า ทีนี้มาดูใบต่อมา มีชื่อว่า Test Bear ตัวนี้เป็นเลเวลสี่ธาตุดิน เป็น Beast เป็น Effect Monster พลังโจมตี เก้าร้อย Defense หกร้อย เนาะ เอฟเฟกต์หนึ่งเป็น หนึ่งครั้งต่อ turn เอฟเฟกต์สองก็เป็น หนึ่ง ครั้งต่อ turn เอฟเฟกต์หนึ่งเขียนว่า ถ้าเกิดว่าคุณ control Glad Beast Monster ที่ special จาก deck หรือว่า Extra Deck คุณสามารถ special ตัวมันจากบนมือได้ โอเค เป็น Extender เนาะ แล้วก็เอฟเฟกต์สองเขียนว่า คุณสามารถสังเวยตัวมัน และสับ Glad Beast Monster จากบนมือหรือว่าที่ Face Up อยู่บน field กลับเข้า deck หรือว่า Extra Deck ไป แล้วก็ special ได้สูงสุด สอง ตัว Glad Beast Monster จากใน deck ของคุณออกมาได้เนาะเออแล้วก็การ special ครั้งนี้จะ treat เป็นการ special จากเอฟเฟกของ Glad Beast Monster อืม เอฟเฟกอันนี้ค่อนข้างดี อ่าก็คือ sac ตัวเองสับหนึ่งใบที่เป็นมอน Glad Beast อ่ากลับเข้า deck อะเนาะทั้งจากบนมือแล้วก็ไอ้บน field ได้อ่าแล้วก็ special เพื่อนออกมา สอง ตัวแบบนั้นจากใน deck ของคุณ แล้ว treat เป็นการ special จาก Glad Beast Monster Effect ด้วย ก็แสดงว่า special ตัวนี้โดดมาก็ได้ search เนาะอืมได้ search Gladiator Spell Trap ขึ้นมือ ก็ค่อนข้างโอเค ครับ แต่ว่า ไอ้ถ้าเกิดว่าเอฟเฟกต์อันเนี้ยไอทอนเนี่ยมันโดนปาอัวระใส่อะเนาะ เออมันน่าจะเจ็บมากเลยนะ อ่าก็คือมันลบสองเลยอะอ่าทั้งจากบนมือแล้วก็บนบอร์ด อ่าก็คือลบหนึ่งบนบอร์ดจากไอ้ตัวนี้อ่าที่ sac ตัวเองลงหลุมไปเนาะแล้วก็ลบอีกหนึ่งจากไอ้ตรงเนี้ย อ่าที่เอาของจากบนมือหรือว่าเอาของจากบนบอร์ดเนี่ยกลับเข้า deck แบบนั้นนะเนาะแล้วก็ตัวต่อมา Claudius ตัวนี้เป็นเลเวลสิบสองเป็นธาตุมืดเป็น Beast เป็นฟิวชั่นเป็น effect monster พลังโจมตี สามพันเจ็ดร้อย แล้วก็ defense สองพันหกร้อย ใช้ Glad Beast ห้าตัวในการเรียกแล้วก็จะต้อง Special Summon จาก Extra Deck ด้วยการสับวัตถุดิบข้างต้นจากบน field และในสุสานกลับเข้า deck หรือว่า Extra Deck ไปในการ Contract Fusion เรียกมัน เออใช้ ห้า ตัวแต่ว่าใช้วัตถุดิบจากในสุสานได้อะเนาะ แสดงว่ามันก็ไม่ได้เรียกยากขนาดนั้นกับไอ้ตัวเนี้ยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่า summon มาด้วยวิธีนี้คุณก็สามารถที่จะ เข้าไป Battle Phase ได้สองครั้ง <laughs> โอ ที เค ได้ไม่ยากเลยเนาะ ไอ้ที่ใกล้เคียงสุดแล้วก็ใช้งานจริงได้ดีที่สุดเนี่ย ก็คือ Phoenix Gear Blade ใครเคย เล่นกับ deck Infernal Knight หรือว่ามิคังโกะ Phantom Knight หรือว่า deck เผ่านักรบอื่นๆแล้วเขาใช้อิโซเดแล้วถมใบนี้ลงสุสานแล้วเอาใบนี้มา โอ ที เค ใส่หน้าคุณบ้าง <laughs> ใครเคยโดนบ้าง <laughs> เออไอ้ใบนี้เนี่ยมันบอกว่าคุณสามารถส่งตัวอันเนี้ยลงสุสานได้ในตอนช่วง Battle Phase เออแล้วมันสามารถทำให้ monster เผ่านักรบแล้วก็ธาตุไฟทุกตัวที่คุณ control น่ะโจมตีได้สองครั้งใน Battle Phase นั้น <laughs> ก็คือให้นึกสภาพเอ่อน้องฮาเระอะตีเบิ้ลน่ะเนาะ <laughs> เออนั่นแหละ ครับ อืมก็ ใกล้เคียงกันเอ่อกับไอเอฟเฟกต์อันนี้ของ Claudius เนี่ยเนาะ เอ่อแล้วก็อันต่อมาหนึ่งครั้งต่อ turn เอ่อถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามทำการ activate monster effect คุณสามารถที่จะ activate effect อันนี้ได้ based on turn ฝั่งใคร เอ่อถ้าเกิดว่าเป็น turn ฝั่งคุณเนี่ยคุณสามารถ special summon Glad Beast จากใน deck ของคุณได้ ถ้าเกิดว่าเป็น turn ของฝั่งตรงข้าม คุณสามารถ spe level สิบเอ็ด หรือต่ำกว่า Glad Beast Monster จากใน Extra Deck ของคุณ โดยที่ไม่สนเงื่อนไขการอัญเชิญของมันได้ โอ้ <laughs> ก็คือ อาจจะโดด Disruption อะไรสักอย่างมาแบบนั้นนะเนาะ เออ ก็ดี <laughs> ครับ เป็นเอฟเฟกต์ที่ดูเก่งดีเนาะ อันนี้ก็ดูเก่ง โอ ที เค ได้ง่ายๆเลยครับเอ่อกับไอตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวต่อมา <laughs> ดาเรออส ตัวนี้เป็นลิงก์สองเป็นธาตุดินเป็น Beast Warrior พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็ใช้ monster สองตัวในการเรียก ซึ่งใน สองตัวนั้นเนี่ย จะต้องมี Glad Beast รวมอยู่ด้วย เอฟเฟกต์หนึ่งของการ์ดชื่อนี้จะเป็น Hard Once Per Turn ที่มันจะเขียนว่า เอ่อ Link Summon มาแล้วปั๊บ ตัวคุณจะได้ Activate Effect อันนี้ก็คือ Special Summon Level สี่ หรือต่ำกว่า Glad Beast Monster จากบนมือหรือว่าในสุสานได้ หรือถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้าม Control Monster อยู่ คุณสามารถ Special Summon จากใน deck ได้แทน อืม แต่ว่าคุณจะโดนล็อกตลอดทั้ง turn นี้ว่า monster ของคุณน่ะจะไม่สามารถเอาไปเป็นไอ้ link material ได้ ยกเว้นไอ้ Glad Beast Monster เนี่ยเนาะ อ่า ก็คือกันไม่ให้เราเอาไอ้ deck Glad Beast เนี่ยไปมั่วกับ deck อื่นแบบนั้นนะเนาะ เออแล้วก็เอฟเฟกที่ special deck เนี่ยมันต้องรอฝั่งตรงข้ามมีมอน แสดงว่าไอ้การ์ดใบนี้ก็ เหมาะกับการเริ่มหลังมากกว่าเนาะ เออแล้วก็เอฟเฟกสองเขียนว่า Glad Beast Monster ที่คุณ control เนี่ยจะไม่สามารถถูกทำลายจาก Battle หรือว่าการ์ดเอฟเฟกในระหว่าง Battle Phase ของฝั่งตรงข้ามได้ เอ๊ะ ทำไมมัน protect แค่ตอนนั้น มันควร protect ได้เอ่อใน Battle ตัวเองด้วยดิ เอ๊ะไม่รู้สินะ เออ มันแอบแปลกๆ แต่ว่า ก็คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไม่สามารถที่จะ trade board เราให้ตายได้เลยอะเนาะเออสำหรับคนเล่น Glad Beast เออแล้วทำตัวนี้มายืน อืมเขาก็ต้องใช้วิธีอื่นในการที่จะปิดเกมเราหรือว่าเคลียร์บอร์ดเราในตอน Battle Phase เออโอเค ถ้างั้นก็ ผมมีวิธีหนึ่ง ที่จะ <laughs> ปิดเกม Glad Beast ได้ เออในในแบบฉบับของคนเล่น Phantom Knight อะเนาะ เออไอตัวไปเนี่ย Arch Rebellion Exceed Dragon อืม trade board ไม่ตายใช่ปะ เออแล้วก็ว่าไงดีเคลียร์บอร์ดลำบากด้วย ถ้างั้นก็ รวม stat ทั้งบอร์ดมาเออเอาไว้กับตัวนี้ แล้วก็ชกทีเดียวให้ตายเลยแบบนั้นนะเนาะ ครับ <laughs> อันนี้คือ วิธีแก้ปัญหาไอ้ protection อันเนี้ยในแบบฉบับของคนเล่น Phantom Knight อะนะ เอ่ออันต่อมา เอ่อ Flavius Arena of Gladiator Beast อันนี้เป็น Field Spell ที่บอกว่า เอฟเฟกหนึ่ง สอง สาม ของการ์ดชื่อนี้จะเป็น Hard Once per Turn เอฟเฟกหนึ่งเขียนว่าคุณสามารถ discard การ์ดหนึ่งใบแล้วก็ add Gladiator Beast Monster จากใน deck ของคุณขึ้นมือได้ อืม อย่างน้อยมันก็มี cost เนาะเออไม่ใช่แปะแล้ว search ทันทีแบบนั้น เออ ก็ดู balance ดี <laughs> แล้วก็เอฟเฟกสองเขียนว่า ไอ้เมื่อ monster ฝั่งตรงข้ามทำการสั่งตี คุณสามารถ Special Summon Glad Beast Monster จากใน deck ได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนั้น มันจะไม่สามารถถูกทำลายจาก Battle โอเค แล้วก็เอฟเฟกสามเขียนว่าในตอนช่วง End Phase ถ้าเกิดว่า Glad Beast Monster เอ่อ Special Summon จากใน deck ของคุณใน turn นี้ คุณสามารถ set Gladiator Spell Trap จากใน deck ได้ โอ้ อันนี้ก็ค่อนข้างดี ครับ อืม เอาไว้ set up เป็น Disrupt ใน turn อีกฝั่งแบบนั้นได้อะเนาะ เออก็ดีครับ ถือว่า เป็นการ support ที่ดูน่าสนใจดีเนาะเออโดยเฉพาะไอ้ใบเนี้ย <laughs> ผมว่าดูน่าสนใจสุดละครับไอ้ที่เข้าไป turn ได้สองครั้งเนี่ย แล้วก็มาดูการ์ดใหม่ของ Arcana Force กัน แต่ก่อนอื่นผมขอปูพื้นให้คนที่ยังไม่รู้จัก theme deck นี้ก่อน Arcana Force เนี่ยมันเป็น theme deck ที่จะเล่นกับการทอยเหรียญ อืม ถ้าเกิดว่าทอยออกหัวก็จะได้เอฟเฟกต์หนึ่ง ถ้าเกิดว่าทอยออกก้อยก็จะได้อีเอฟเฟกต์หนึ่งอะไรแบบนั้นนะเนาะ อ่าแต่ว่า theme deck เนี่ยมันจะมีเวท field ที่สามารถล็อกผลทอยเหรียญได้ ก็คือ Light Barrier ไปเนี่ยเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูการ์ดใหม่กันว่าแต่ละใบมันทำอะไรได้บ้างไอ้ห้าใบเนี่ย ใบแรกมีชื่อว่า The Hierophant ตัวนี้เป็นเลเวลสี่ธาตุแสงเป็น Fairy เป็น Effect Monster พลังโจมตีและ Defense พันห้า เอฟเฟกต์หนึ่งเขียนว่าสามารถ discard การ์ดใบนี้แล้วตลอดทั้ง turn นี้ ฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถ activate การ์ดหรือว่า Effect เมื่อ Arcana Force Monster Summon ลงบนบอร์ดคุณได้ อืม ค่อนข้างดีเลย แล้วก็เอฟเฟกต์สองเขียนว่าเอ่อถ้าเกิดว่ามันได้ Summon ให้ทอยเหรียญ ถ้าเกิดว่าออกหัว Special Summon เอ่อเลเวลสี่หรือต่ำกว่า Arcana Force Monster จากใน deck คุณได้ ที่มันจะต้องมีชื่อต่างจากไอ้ monster ที่คุณ control แล้วก็ที่อยู่ในสุสานของคุณ อืม special deck ได้เนาะ ขอแค่ชื่อต่างกัน อะไรแบบนั้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าออกก้อยให้ special Arcana Force Monster ที่อยู่ใน deck ของคุณ ลงบนบอร์ดฝั่งตรงข้ามได้ โอ้ แบบนี้เนี่ย deck นี้ก็สามารถเล่น Triple Tactic Talent ได้ใช่ไหมอ่าแบบว่า special อะไรสักอย่างลงบนบอร์ดอีกฝั่งเนาะอ่าแล้วก็อ่า Trigger Effect แล้วพอ Trigger Effect เสร็จปั๊บเราก็กด Talent อะไรก็ว่าไปแบบนั้น แล้วก็ตัวต่อมา The Sun อันนี้เป็นเลเวลเจ็ดธาตุแสงเป็น Fairy เป็น Effect Monster พลังโจมตีและ Defense สองพันเก้า Effect หนึ่งของการ์ดชื่อนี้จะเป็น Hard Once per Turn ที่มันจะเขียนว่าเอ่อถ้าเกิดว่ามีการ์ดที่มีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับการทอยเหรียญอยู่บน field ฝั่งใครก็ได้ คุณก็สามารถ special ตัวมันจากบนมือคุณได้เอ่อแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันได้ summon ให้ทอยเหรียญ ถ้าเกิดว่าออกหัวให้ set spell ที่มีเอฟเฟกต์ทอยเหรียญจากใน deck ของคุณได้ set spell ที่มีเอฟเฟกต์ทอยเหรียญจากใน deck ได้เหรอ ไอตัว Light Barrier มีเอฟเฟกต์ทอยเหรียญใช่ไหม มีนี่หว่า อ่าก็คือ set Light Barrier ได้ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าออกก้อย ก็ทำลายการ์ดทุกใบที่อยู่ใน Spell and Trap Zone แบบนั้นนะเนาะ มันก็จะกลายเป็น Heavy Storm เนาะถ้าเกิดว่าออกก้อย ก็ค่อนข้างดีครับ อันต่อมา Arcana Force X The Chaos Ruler ตัวนี้เป็น Level สิบธาตุแสงเป็น Fairy เป็น Fusion เป็น Effect Monster พลังโจมตีและ Defense สามพันสามร้อย ใช้ Arcana Force Monster สาม ตัวที่ชื่อต่างกันในการเรียก อืม แล้วก็จะต้อง Special Summon ด้วยการส่งวัตถุดิบข้างต้นจาก field ฝั่งใครก็ได้ลงสุสาน ก็เป็นการ Contract Fusion รูปแบบหนึ่งเนาะอ่าแล้วก็น่าจะเรียกไม่ยากด้วยอ่าแล้วก็เอฟเฟกต์หนึ่งเขียนว่าถ้ามันได้ Special Summon ให้ทอยเหรียญ ถ้าเกิดว่าออกหัวอ่าเราจะได้ Special Summon Arcana Force Monster ที่เป็น Level สิบ จากบนมือหรือว่าใน deck คุณได้ ด้วยการที่ไม่สนเงื่อนไขการอัญเชิญของมัน สเปรย์ตัวเลเวลสิบเหรอ มันก็จะมี สองตัวก็คือ Light Ruler กับ Dark Ruler แต่ว่าโดด The World ไม่ได้เนาะ The World มันเป็นเลเวลแปดโอเค แล้วก็ถ้าเกิดว่าออกเป็นก้อยเนาะ มันจะให้เราได้ search การ์ดที่มีเอฟเฟกต์ทอยเหรียญจากใน deck ของคุณขึ้นมือได้ อืม แล้วก็เอฟเฟกต์สองเขียนว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไม่สามารถ activate monster effect บน field ได้ในขณะที่คุณมี Light Barrier อยู่บน field zone Light Barrier ก็คือไอ้เวท field อันนี้ที่ล็อกผลทอยเหรียญได้อะนะ อ่าก็คือแปะเวท field ปั๊บ มีตัวนี้ปั๊บเออมันก็จะกลายเป็น skill drain แบบที่ฝั่งตรงข้ามรับผลอยู่ฝ่ายเดียวแบบนั้นนะเนาะ เออ ก็ค่อนข้างดีครับ อืม กับไอ้ตัวนี้เนาะ search การ์ดได้ special deck ได้ เป็น floodgate ด้วย เออ แล้วก็เรียกง่ายอีกแบบนั้น อืม ก็ดี แล้วก็อันต่อมา The Wave of Light อันนี้เป็นเวทต่อเนื่องที่บอกว่าเอฟเฟกต์สามของการ์ดชื่อนี้จะเป็น Hard Once per Turn เอฟเฟกต์หนึ่งเขียนว่าในตอนช่วง Standby Phase ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Light Barrier อยู่บน Field Zone ให้ทอยเหรียญ ถ้าเกิดว่าออกก้อยเอฟเฟกต์สองและสามของการ์ดอันนี้จะโดน negate จนกว่าจะเข้า Standby Phase ถัดไป เอ๊ะ ทำไมต้องใส่เอฟเฟกต์ที่มันดูเป็นไอ้ negative กับไอ้ฝั่งเรามาด้วยแบบนั้นวะ Anyway มาอ่านเอฟเฟกต์สองกับสามกันเอฟเฟกต์สองมันเขียนว่า Fairy Monster ที่คุณ control จะได้รับเอ่อ stat เพิ่มขึ้น สามร้อย เนาะทั้งพลังโจมตีแล้วก็ defense เพิ่มขึ้น สามร้อย แล้วก็เอฟเฟกต์สามเขียนว่าคุณสามารถ discard การ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ add Arcana Force Monster ที่ชื่อต่างกันจากใน deck ของคุณขึ้นมือได้ ที่ชื่อต่างกันจากใน deck ของคุณได้อะนะ มัน add อะไรก็ได้เลยดิ add The World ขึ้นมือก็ได้แบบนั้นเนาะ โอ้ โอเค แล้วก็เอ่อคุณจะไม่สามารถที่จะ Special Summon ได้ตลอดทั้ง turn นี้ ยกเว้น spe พวก Arcana Force Monster โอเคก็คือล็อกเนาะไม่ให้มันไปมั่วกับไอ deck อื่น เออ แต่ว่า search The World ได้นี่ อืม ถ้ามันมีวิธีเอา The World ลงมาได้ก็น่าจะน่ากลัวอยู่ ใช่ไหม มันตัวนี้ special deck เนาะ ตัวนี้ เอ่อ search การ์ดอะไรก็ว่าไปเนาะ อันนี้ เอ่อ มี special มือแต่ว่าต้อง special พวกเลเวลสิบ อืม จะเอา The World ลงมายังไงวะ ไอเอฟเฟกต์ข้าม turn เนี่ย เออแต่มันน่าจะมีทางแหละ คิดว่านะ แล้วก็อันต่อมาเป็น Arcana Spread อันนี้เป็น normal spell card ที่บอกว่าเอฟเฟกต์หนึ่งและสองของการ์ดชื่อนี้จะเป็น hard once per turn และในสองเอฟเฟกต์นี้เนี่ย มันเขียนว่าใน turn นั้นคุณสามารถเลือกใช้ได้แค่เอฟเฟกต์เดียว โอเค เอฟเฟกต์แรกบอกว่าให้คุณได้ทอยเหรียญ ถ้าเกิดว่าออกหัว Special Summon Level สี่หรือต่ำกว่า Arcana Force Monster จากใน deck คุณได้ อืม ถ้าเกิดว่าออกก้อย Special Summon Monster หนึ่งตัวจากในสุสานที่มีเอฟเฟกต์ทอยเหรียญ อ๋อ โอเค เราได้ทางที่จะโดด The World มาแล้ว เออก็คือเราใช้ใบนี้ search The World มาใช่ปะเออ search ไอ้ใบนี้มา แล้วก็ทำไงก็ได้ให้ The World มันลงหลุม เออแล้วเรากดใบนี้ เออแล้วแบบให้มันออกก้อยเนาะแล้วก็ชุบ The World มาแบบนั้น <laughs> เพื่อจะเอาเอฟเฟกต์ข้าม turn ของมันเนาะเอาเอฟเฟกต์ข้าม turn ของมันมาทำ โอ ที เค อะไรก็ว่าไป แล้วก็มันเขียนว่าถ้าเกิดว่าเรามี Light Barrier อยู่บน field zone เนี่ย คุณสามารถเลือกได้เลยว่าจะ activate อันไหนเนาะระหว่างหัวกับก้อยเนี่ย โอเค ขอแค่มีเวท field เนาะอืม แล้วก็เอฟเฟกต์สองเขียนว่าอ่าคุณสามารถ banish การ์ดใบนี้จากในสุสาน แล้วก็เอาการ์ดหนึ่งใบที่อยู่ในสุสานของคุณ ที่มันมีเอฟเฟกต์ทอยเหรียญอะขึ้นมือได้ ก็คือเป็นการคืน resource เนาะ อืม <laughs> ไม่รู้สินะ theme deck มันก็ยังมีความเป็นไอ้นั่นอยู่ดี ไอ้ อาร์ เอ็น จี เนาะเอ่อต่อให้มันสามารถจะหา field มาได้ง่ายขึ้นก็ตามจากไอ้เอฟเฟกของไอ้ The Sun เนี่ยเนาะอืม แต่นั่นแหละ พอตัวนี้ลงมาก็ต้องทอยเหรียญอยู่ดี ว่ามันจะออกอะไรเอ่อออกหัวออกก้อยอะไรประมาณนั้นเนาะถ้าเกิดว่าออกหัวก็ได้ field มาแบบนั้นเอ่อถ้าเกิดว่าออกก้อยก็ได้เคลียร์บอร์ดเอ่อได้เคลียร์แผงหลัง อืม ก็รอดูกันว่ามันจะทำให้ deck มันเล่นได้จริงไหม กับไอตัวของเสริมอันใหม่ของ Arcana Force เนี่ย แล้วก็มาดูการ์ดประจำธีมฮาโลวีนปีนี้กันว่ามันทำอะไรได้ ใบแรกมีชื่อว่า Hello the Great Spirit of Tricks อันนี้เป็นเลเวลสี่ เป็นธาตุมืด เป็นเผ่าปีศาจ เป็น effect monster พลังโจมตีและ defense เป็นศูนย์เอฟเฟกต์หนึ่งและสองเป็น Hard Once per turn เอฟเฟกต์หนึ่งบอกว่าถ้ามาได้ normal หรือว่า special summon คุณสามารถที่จะให้อีกฝั่งได้เลือกว่าจะให้เอฟเฟกต์อันไหนมัน apply เอ่อแล้วคุณจะต้อง control การ์ดใบนี้หงายหน้าบนบอร์ด ในขณะที่เอฟเฟกต์อันนี้มัน activate แล้วก็ resolve effect อะเนาะอืม อันแรกบอกว่าไอ้การ์ดใบเนี้ยจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น แปดร้อย ตามจำนวนไอ้ monster เผ่าปีศาจที่อยู่ในสุสานของคุณ อืม ก็ถ้าเกิดว่าในหลุมคุณเนี่ยมีเผ่าปีศาจอยู่ประมาณ สิบหก ตัวอ่าใบนี้ก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หมื่นสองพันแปดร้อย มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมขอคูณเลขก่อน แป๊บหนึ่ง เอสิบหก x แปดร้อย เออหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไออีกฝั่งเลือกเป็นยิง life point เนาะเออเขาก็จะโดนยิง life point ห้าร้อย damage ตามจำนวนไอ้เผ่าปีศาจที่อยู่ในสุสาน อืม สมมุติว่ามี สิบหก ตัวเช่นเดียวกัน อืม ไอ้ห้าร้อย damage เนาะ x สิบหก เท่ากับ แปดพัน <laughs> ก็คือเราจะเล่นเป็น deck ที่ว่าไงดี ถมหลุมเยอะๆอะเออถมหลุมเยอะๆ แล้วก็เล่นเผ่าปีศาจเยอะๆอะเนาะเออแล้วก็ถมให้ได้ สิบหก ตัว อืม แล้วก็ให้ฝั่งเลือก ถ้าเขาเลือกเป็นปั๊ม stat ตัวนี้ เขาก็จะเจอมอนพลังเอ่อหนึ่งหมื่น สองพันแปดร้อย ต่อยทีเดียวตายได้ เออแต่ถ้าเกิดว่าเขาเลือกเป็นยิง life point เขาก็จะโดนเอ่อยิง life point แปดพันนะเนาะเออถ้าเกิดว่าเราปั๊มได้ สิบหก ตัวในสุสานอะ อะไรแบบนั้นนะครับ อืมคือมันดูมีมนะ แต่ว่ามันมีวิธีเล่นอยู่ เอ่อกับไอการ์ดใบเนี้ยเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์สองบอกว่า ถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจาก battle หรือว่าการ์ดเอฟเฟกต์คุณสามารถส่ง monster หนึ่งตัวของฝั่งตรงข้ามเนี่ยลงสุสานได้ เอฟเฟกต์สองก็เป็น removal ได้เนาะ อืมแล้วก็อันต่อมาอันนี้เนี่ย เอฟเฟกต์เหมือนกันเลยไอเอฟเฟกต์แรกอะแต่ว่ามันจะเปลี่ยนจากไอเผ่าปีศาจเป็นเผ่าซอมบี้อะเนาะ อืมเหมือนกันเป๊ะเลยกับไอตัวแรก แล้วก็เอฟเฟกต์สองเนี่ยจะต่างนิดหน่อย ก็คือเอฟเฟกต์สองบอกว่าถ้าใบนี้ถูกทำลายจาก Battle หรือว่าการ์ดเอฟเฟกต์คุณสามารถ Special Summon monster หนึ่งตัวจากในสุสานของฝั่งตรงข้ามได้ นั่นแหละครับ เอ่อพอจะเห็นแล้วใช่ไหมว่าเราจะเล่นใน deck แบบไหน กับไอ้สองตัวนี้ คือ deck มันอาจจะไม่ได้เก่งระดับเป็นเมตง meta อะไรแบบนั้นหรอก แต่ว่ามันมีวิธีเล่นขำๆแบบที่ค่อนข้างชัดเจนอะนะ ว่าว่ามันจะออกมาแนวไหนครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนาะ มีชื่อว่า Trick or Treat อันนี้เป็น normal spell card ที่บอกว่าสามารถ search ตัว Halo the Great Spirit of Trick หรือว่า Search Win the Great Spirit of Treat จากใน deck ของคุณหรือว่าในสุสานเนี่ยขึ้นมือคุณได้เออก็คือเป็นใบที่เอาไว้ search สองตัวนี้แหละ ครับเออก็เป็นการ์ดที่ ผมว่ามันน่าสนใจดี <laughs> เออมันน่าเอาไปลองทำเป็น meme deck ด้วยเอฟเฟกต์ของมันดูอะเนาะเออว่ามันจะออกมาเป็นประมาณไหนอะไรยังไงครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเออเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ